โอ้ตรงกับแปด
แปด นะครับเนาะโอ้นี่ครับเดี๋ยวกำลังจะจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะเอา
โอ้คนที่มาสูงแพงอยู่นะ
เสียบเลยครับเข้าช่องไหนโอ้เก้า
เก้าสิบพอดี
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะหยิบลอตเตอรี่ ช่วยลอตเตอรี่สักคนละชุด 2 ชุด 3 ชุดนะครับ ก็จะเป็นงวดประจำวันที่ 1 มีนา 2567 ครับ ก็วันนี้พร้อมและมั่นใจที่จะทวงคืนนะครับ คิดว่าก็ก่อนอื่นว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปัดเว็บพนันคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับเนอกในการประกอบซื้อลอตเตอรี่ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะอาจารย์ก็จะหยิบว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาจารย์จะหยิบเลขไหนนะวันนี้มั่นใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหยิบเลขหลาย ๆ ก็มูนะครับเนาะอะเดี๋ยวเราไปดูกันป่ะเอามาเอานั่นแหละเรียกผมมาเนี่ย
ไล่จากแผงแรก
เอาเอาเดี๋ยวนะพี่น้องเอาถ่ายอยี่นี่นะได้เรียกผมแม่เหลือใบเดียวนะมันคือที่ขายดีแท้
ใบแรก
บ่เอ้าอยากได้หกแปดไปมีหลายก็มูหกแปดเนี่ย
ชุดสี่
ข้างสีสองข้างสอง
หกมีอะไรครับผม
สี่ใบ
เสียเกียงก็มีอะไร
นี่เอาของผมพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวนะปึ๊บก่อนไหนล่ะเอาได้หกแปดครับ
แผงแรกได้หนึ่งชุดครับ
ไหน
แผงที่สองจัดไปหนึ่งชุด
ผู้ใดมาเอาของข่อยไป
อยู่นู่นนะ
เกือบเป็นลีลาตัวนี้เกือบเป็นลีลาเลยนี่กำลังสีลีลาเพราะว่าในแอปซื้อมาได้เลย
มากก็ไม่ได้แพงครับผมผมบอกมาเลยครับราคา
ยังแพงอยู่บ่ขนาดนี้
เลขกันเลขผู้ว่า
เลขผู้ว่า
โอ้โห
ว่าหกแปด
เดี๋ยวมันอาจจะออกแปดเก้าอะไรมั้งแต่ละหกแปด
ผู้ว่า
แปดบ่มีอะไรจะแปดเก้า
เอาเดี๋ยวนะครับเลขสีตัวตรงได้เลย
ผมจะมีหมู่
แปดเก้าเลย
เอาคูละสีคูละสี
แปดเก้านะครับผมเก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดได้แผงที่สองแผงที่สามย้อนกลับไปที่แผงที่สองก่อน
เรียนหกไปเหมือนไม่โอ้ยเดี๋ยวนะผมวนมานะครับ
อาจารย์เลือกไว้นี่นะครับเก้าแปด
มาที่แผงที่สี่
เอาหลายเลยนี่
สองเก้าแปดกับศูนย์เก้าแปด
โอ้ใหญ่เลยนะ
เนาะ
หกแปด
เอาหลายนี่อีกว่าแปดหก
หกแปด หกแปดแปด
แปดผู้ใดมาของผม
ข้างนอกก็จะเอา
ผู้ใดมาของข่อย
เฮ็ดอาจารย์ไว้ก็จะเอาไปถามหาเลย
โอ้
แปด
แปดสองแปดสอง
หกแปดแปดหก
ยังไม่พอยังไม่พอ
แต่สองนี่สิบชุด
เดี๋ยววนมาที่อาจารย์เลือกไว้
ได้
ขายน้ำมูลมีเพชร
ได้แปดหกข่อยเจ้านี่
เป็นจุงไปแล้วก็เด็กติดแต่
แต่ชุดหาไปเขาจะมองเลย
ส่งไปให้หมดเลยเกียรติ
ต้องใบหนาขายดีกันเนาะ
เมื่อกี้หยิบไปแล้ว
เอาไม่ครับเบิร์ดเลยครับ
เจ็ดหกนะเพราะว่าแปดหกไม่มีแผงนี้
สามแปดนี่
หมด
ไม่ช้านะ
เจ็ดหกแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด
ไอ้สองเก้ายี่เลยเอา
สองเก้า
ไปยเพชรนะครับเนาะเราบ่มีเลขผมมีบ่ให้เพื่อน
เดี๋ยวไปเลยเอาสองแบบออกไงอาจารย์สองแบบออกไปให้ดูเลย
โอ้ โอ้โหสองใบมานี่
แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดเก้ามีบ่
นี่นี่
สองใบเลขผมมี
เลย
ครับสองแปดครับ
สูตรเนี่ยเอาหมดเลย
สองนี่สองแปดนะครับนะหายแล้วครับนะทางหุ่นนี่บ่ทางหุ่น
แปดลายเลย
โอ้ทางหุ่น
สอง
ไม่ได้ขาย
แปดสอง
มาเลยครับ
แปดสองออกมาครับเมื่อกี้
โอ้หกแปดของไม่หกแปดเลยบัดนี้คุณ
หกแปดหรือหกแปดล้วนเลย
เอาถูกก็ถูกแต่ว่าจะได้หกเปลี่ยนอะไร
อืม
เดี๋ยวหกแปดหกแปดโอ้ยไปก่อนไปก่อนขายของขายของขายของ
สี่เจ็ดเด้อเมื่อกี้หกสี่เจ็ดนะ
ไม่ใช่
นี่
สองแปดแปดสอง
แปดหกไปเหมือนเลย
แม่นครับ
โอ้แปดหกจุดใหญ่บ่มีคนเลย
สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดสี่เจ็ด
โอ้อีอีอี
สองแปดนะครับ
สองแปด
ของผมไม่ได้ขายเลย
โว้ว
นี่ของทุนครับ
สองชุด
นี้
หกแปด
หกแปดล้วนๆครับหกแปดล้วนๆเลย
เดี๋ยวก่อน
หกแปดล้วน
นี่เหมือนที่กัน
อาจารย์บอกว่าออกไปพวกก็จะออกไปเลย
โอ้
สุดซี่ใบเลขใบเกี่ยงตับเลยเหมือนกัน
เจ็ดหกแปดหกหกแปด
เพิ่มที่สามให้อีกไม่ได้
อีสามบอกไปแล้ว
ๆเจ็ด
เดี๋ยว
ลองสองหาเด้อลองสองหา
หกแปดหกแปดแล้ว
หกสี่เจ็ด
มาดูแผงนี้
บอกว่าเป็นเลขอะไรครับแต่ว่าเราชม
แปดเก้าไปเรืออะไรนี่
สี่เจ็ดสี่แปดสอง
ตั้งกี่ สามชุด
แนวทางของอาจารย์น็อตตี้ที่อาจารย์น็อตตี้เลือก
หกแปดจะเป็นเลขอะไรนะ
เก้าแปดเดี๋ยวเราเก้าแปดตั้งอยู่
แปดหกแปด
มันเป็นตรงกับเลขดังครับ
อืม
ตรงเพราะว่า
ได้แล้วล่ะครับ
แปด
ครับแปดของอาจารย์อาจารย์แซมบอกให้ตัวเลยแล้วแปดตัวเลย
แปดหนึ่งของเรา
แม่นครับ
ครับแปดหนึ่งเอาผู้ใดได้หน่อยก็มัว
ค่ะข้างผีเลยหน่อยก็มัว
นี่นะพี่ก็น้อยนะน้อยเนี่ยเป็นสองแปดเนี่ย
อ่าแผงนู้นยังน้อยอยู่เดี๋ยวอาจารย์ไปเติมให้นะ
ยังไม่พอ
เติมตัวนี้เป็นอะไรเลยสิบใบนะครับ เพิ่มอีกสิบใบ
เอาไงยังได้หน่อยก็มู
มีเก้าแปด
เจน่าชุดเดียว
แผงนี้ได้น้อยกว่าเพื่อน
ใหญ่ก็มูใหญ่ก็มู
สนับสนุนลอตเตอรี่
โอ้เกือบแม่นผมบ่เอาแล้วนี่หกแปดผมเนี่ย
ทุกคนให้เท่าเท่าๆกันนะครับ
แปดสองแปดแปดเก้ามีบ่
มีแต่เก้าแปดเก้า
เกือบแม่นผมเอาหมดของไอ้ได้ชุดก่อน
ชุดเดียว
โอ้เสือไม่สุดสีเลยตอนนี้
มันมาเลขถูกอาจารย์ครับวันที่
น้ำเงินเขียวแดงส้ม
สีชมพูกับพี่ได้ไหวใส่มาเสื้อ
มืออื่นคือเต็มทีมแน่มืออื่นสีน้ำเงินเต็มทีมแน่มืออื่น
มือสีน้ำเงินนะมือ
กล้องใหม่มันซูม
เออสีน้ำเงินนะพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์สีแดง
ซูมระยะร้อยเมตรเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซูมให้แบบนิ่งๆเลย
เจ็ด แปดเก้า
เผื่อใครอยากตามนะครับเผื่อใครอยากตามนะเห็นในมือเลยนะ
เอามาล้านกันไปโอเคได้แล้วครับเอาคิดเลยครับแม่ตาดวงครับผมใจเย็นใจเย็นไม่เอา
แปดแปดต้องเอาแล้วผมไม่ได้เอาหรอเหลือจุดเดียว
เอาทำอะไรงั้นเลย
เรามาดูอาจารย์น็อตตี้
ร่วมเลยว่ะอาจารย์ไอ้ผู้ใดมีโทรศัพท์
ร่วมเหรอครับร่วมร่วมมันจะคิดไงไอหนึ่งไม่รู้เนอะ
บ่เดี๋ยวผมไม่โทรศัพท์ให้
โอ้ยมาทำมาหากินกัน
นะครับเนาะ
หนึ่งเงินเก็บเงินครับมันเขาอยู่ของมันจันทร์
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่หน้าตำหนักซื้อให้ทุกแผงเลย
นะครับดึงลอตเตอรี่อยู่นะครับเนาะตอนนี้เราก็ตามหา 68 นะครับ ซึ่ง 68 หายากก็เลยได้ 89 มา ส่วน 82 นี่ก็ชอบจะชอบอยู่ประมาณ 3 ตัวส่วน
สามพัน
บางตัวแล้วก็อาจไม่ยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นโรคอะไรบ้างนะครับเนาะอ่ะก็ 82 89 86 เนี่ยคือตัวเน้นของอาจารย์นะครับที่อาจารย์เลือกมาวันนี้แต่ว่า 86 หายากมากนะ อาจจะออกกลับม้วน 89 ก็ได้ส่วน 8 82 นี่ก็ชอบนะครับอย่าลืม 82 ตัวเด้อ88เด้ออย่าลืมนะพี่น้องเอานี่เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายบันไดตัวเด้อกำลังเถียงกันครับนะครับเราร้อยโอ้เราเอาชุดซองใบมาแล้วสลัดไปเด้อหนึ่งวัน
สี่ใบ
หนึ่งศูนย์นี่เหี่ยวมาอย่าง
มันเป็นเลขก้อนไหมอาจารย์แม่นห้องมาบนสิมีจากศูนย์ถึงหอดร้อยแม่น
เก่าเก่าผมก็เรียกว่าพี่เด็กอาจารย์เด็กมันขาย
เมื่อกี้เราจะมาหาแหลกมูเนี่ยแบบนี้มูท่านแล้วแล้วยังไง
เดี๋ยวรอ
บ่ไม่อาจารย์ราคามันแห้ง
สองหมื่นแปดเก้าร้อย
สองหมื่น
เอาร่วมหมดแล้วบ่
โอ้สองแปดได้สองแปดแปดเก้า
สองหมื่นแปดสองแปดเก้าครับพี่น้องไปไหนไปซื้อลอตเตอรี่ได้สองแปดเก้าครับ
ยอด 289พอดีนะ
โอนเงินที่
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
มีไหมจะโอนเข้า
โอนโอนเอาเข้าไป
นะครับ
อ่านี่คือซื้อแบบไม่ได้คำนวณไว้ก่อนเลยนะ
สองเก้า
ก็
สองหมื่นแปดเก้าร้อย
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
ชอบพอดีนะครับ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
เสียงเลขให้อาจารย์นะเปิดเบิ่งแล้วก่อนนะ
ไม่ได้เช็คเลขมาด้วยในงาน
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
ขี่มาบ่
บ่มันงวดว่าหันมันมันมาบ่นี่เด้เขาจับชุดมา
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
มันเป็นเลข
ครับ
ใหญ่เลย
เรียบร้อยครับก็น่าจะเป็นร้อยใบนะครับเนาะส่วนมากก็จะมี 8 2 8 6 8 9 นะครับเนาะที่ที่เป็นตัวเน้นเลย ส่วนตัวเนี่ยเราก็โอ้เขาเอาให้ผมก็เลยเอานะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวนะ
อาจารย์น็อตตี้ซื้อลอตเตอรี่นะครับ
เนาะเอา
บอกคนนี้คือจ่ายเงินดีๆแล้วคนที่บายคอนเทนต์นี่
โอ้ยจ่ายเงินนะครับได้ได้สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสองแปดเก้าพอดี
พันเก้าร้อยนะครับสองแปด
ว่าได้ครับว่าได้เอาขึ้นครับมึงเงือหล่นนะครับเนาะ
เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
แปดหกนี่หายากครับช่วงนี้ แต่ว่าแปดสองกับแปดเก้ายังมีอยู่นะครับ ก็เฮงๆรวยๆได้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับสาธุงวดก่อนพยายเพชรตั๋วผมครับเมื่อวานละรางวัลที่หาก็หาว่ามีผมไม่ได้ซื้อไป
อ๋อเนี่ยเปียกเปียกมันรู้เขาแจกได้สิครับ
แมน.